โอ้ shit นี่มันมีห้องลึกลับอยู่ข้างล่างด้วยดีว่าเปิดกล่องไม่เจออะไรฟ้า เจอ What the fuck โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับวันนี้กับรายการ Koon Fare Channel ครับซึ่งวันนี้อยู่กับ Minecraft Mob Battle นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมีกฎอะไรบางอย่างนั่นก็คือถ้าแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะครับก็คือเอาฝั่งชนะไว้ฝั่งขวานะครับแพ้ไว้ฝั่งซ้ายไม่รู้ดิจะแยกไงดีก็คือแบบเอา monster มาสู้กันนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็คือเป็นมูซันซอมบี้นะครับปะทะกับบาลาโก้นั่นเองหรือ The Sun นั่นเองนะครับผมผู้ชนะให้อยู่ฝั่งชนะผู้ฝั่งแพ้ก็ให้ฝั่งแพ้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคัดแยกเลยดีกว่านะก็ไม่รู้ว่าน้องเขาให้ผมทำเงี้ยผมก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบน่าจะ อย่างนี้นะประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าจะต้องทำยังไงบ้างโอเคเรามาดีกว่าเดี๋ยวผมจะแยกผู้ชนะเลยฮะ โอเคครับเป็นจะเป็นแบบคล้ายๆ Battle Royale ก็ได้ที่น้องบอกอะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกก็อาจจะตอนแรกก็อย่างนี้คือยังไงยังไงแบบคือแบบงงอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาดีกว่าเอาเป็นว่าเป็นมุทันซอมบี้นะครับปะทะกับบาลาโกนั่นเองนะไม่ พูดชื่อแบบโคตรเท่เลยนะบอกเลยแต่ผมปรับเป็นTime Set Day ก่อนนะครับผม โอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวจัดให้มางี้ก็จัดให้เลยโอเคครับซอมบี้พร้อมครับผมซอมบี้พร้อมครับ The Sun พร้อมเลย The Sun พร้อมแล้วโอเค เดี๋ยว What the fuck สาอะไรวะโอเคเดี๋ยวให้จะเป็นซอมบี้นะครับซอมบี้ก็ต้อง เปิดก่อนยังไงครับโอ้โห The Sun แล้วครับโอ้โห The Sun โอ้โหเผาไหม้ไปเลยนะโอ้โห โอ้โหโอ้ยเชี่ย มีการปล่อยลูกน้องซอมบี้ด้วยนะครับ โอ้ ระเบิดระเบิดเลยระเบิดระเบิด พลังของ The Sun ยังเหลือเฟือครับโอ้โหยังเลือดเต็มหลอดอยู่ โอ้โห The Sun เรายังไงครับ ไอ้ เลย โอ้โห ยังไงเดอะซันยังไงครับโอ้โหพลังคลื่นเต่าครับเดอะซันเฮ้ยโอ้โห โอ้โห แม่งอะไรกันเนี่ย โอ้โห โคตรอลังการ นี่ต้องปล่อยลูกน้องออกมา เอ้ยโอ้โห บาเกงกี่ครับเมื่อกี้นี้คือพ่นเหมือนก็อดซิลล่า พ่นเหมือนก็อดซิลล่าเลยเฮ้ยเดอะซันเดอะซันจะแพ้เนี่ย โอ้พลังของเดอะซัน แย่ละแย่ละอย่างนี้โอ้โห โอ้โหประตูหน้าประธานหน้าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยเอ้ยโอ้ อุ้ยเดอะซันแพ้ครับเป็นไปได้ไงโอ้แพ้ปุ๊บฝนตกเลยโอ้โห โอเคเราได้ผู้ชนะครับ ผู้ชนะของเราก็เป็น ซอมบี้บอสซอมบี้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอาผู้ชนะไว้ฝั่งนี้นะโอเคเดี๋ยวคนเอาแพ้ไว้นี่นะ เรียบร้อยซอมบี้ชนะต่อไปนะครับเป็น ทัน skeleton นะครับกับ skeleton แล้วก็เป็น นาก้าไม่รู้นะตัวอะไรไม่รู้ชื่อนาจานะโอเคชื่อนาจาเอ้า Wither อ๋อลืมเคลียร์ Wither โอเคครับเรียบร้อย โอเค อ้าวยังไม่ตายอีกเราแหม ตายไหมตายยัง โอ้ยตายยากเลยวะ ฮัลโหลซอมบี้ ตายก็ตีสิโอ้โหไม่ตาย What the hell โอเคมา skeleton ครับกับ นาจานั่นเองมังกรนาจาครับ โอเคครับให้ skeleton เป็นคนเริ่มก่อน โอเคปึ๊บยังไงครับโอเคเริ่มแล้วจังหวะนี้ skeleton ยิงไปครับยิงยิงยิง โอ้โหโดนเหวี่ยงโดนเหวี่ยงยัง
Target neutralized.
โอ้ What the shit What the fuck this อะไรกันเนี่ยโอ้โหจบอย่างไวเลยยังไม่ทันได้ดูเลย อะไรกันโอ้โห skeleton โหดขนาดนี้เหรอ โอเคได้ผู้ชนะแล้วเอาไหมเอาใหม่เอาใหม่เมาส์รวนเมาส์รวน โอเคกระจุยกระจายไปเลย skeleton เป็นผู้ชนะนะโอเค skeleton มาไว้ตรงนี้เรียบร้อยนี่เป็นคนแพ้ โอเคต่อไปครับเป็น มุซัน Enderman ครับปะทะกับอะไรเนี่ย Snow Golem ครับผม เอาเลยว่าใครจะชนะยังไงครับ โอเค Enderman ครับผมมาแล้วถ้ากับ Snow Golem อันนี้ก็จะตีอัตโนมัติเลยนะเท่าที่ผมเห็น โอเค ยังไงครับ โอเคทุบไปแล้วจังหวะนี้นันจังหวะนี้โอ้ โห ยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้โหตีกับหลัง คาถายังเงาพันล่าง อุ้ยอุ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
อ้าวตายห่าไปเลย <laughs> เหลือเป็นผงเลยโอเคครับ Enderman ของเราเป็นผู้ชนะนั่นเองครับว่าไงผู้ชนะมีอะไรจะพูดไหม ไม่มีไม่มี โอเคเอากดผิด ตึกเข้าให้เอากดผิดอีกแล้วโอ้เมาส์รวนอะไรกันเนี่ยเรียบร้อยครับ โอเคผู้ชนะเราเป็น Enderman นะ ท่าตายอย่างสง่างาม เดี๋ยวจะเอาไข่ Enderman ไว้ตรงนี้โอเคอันนี้เก็บอันนี้เป็นตัวแพ้นะเป็นตัวแพ้นะ โอเค Enderman ปุ๊บแล้วก็เป็น Mutant Creeper ปะทะกับโอ้โหฟอร์ดตัวนี้ถือว่าต้องเอามันไปไกลๆนะนี่มาไว้นี่โอเค Creeper มาแล้วแล้วก็ฟอร์สนั่นเองนะฟอร์สอะไรเนี่ยฟอร์สมาวนะโอเคฟอร์สมาวเปิดก่อนครับโอ้เปิดใส่ Creeper แล้วจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหระเบิดระเบิด ระเบิดอย่างนี้แบบพี่ก็พังเลยสิครับ บึ้มอีกทีโอ้โห ยังไงยังไงอุ้ยโอ้โดนแช่แข็ง โดนแช่แข็งแล้วโดนแช่แข็งโอ้โดนแช่แข็งตบไปทีตบยังไงปล่อยลูกน้อง Creeper มานะ ฟาดไปหนึ่งที เฮ้ยโอ้โหเสมอ <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ไงเฮ้ยเสมอ เฮ้ย โอ้ What the hell เสมอนะสองตัวนี้ Creeper กับตัวนี้นะถือว่าจะเสมอนะโอ้เป็นไปได้ไง Amazing What the hell โอเคผู้ชนะผมตัดสินให้กับ Frost Mouse แล้วกันนะตัวนี้นะยังไงก็ชนะแล้วตัวนี้เก่งอยู่แล้วนะตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากเลยโอเคตัวต่อไปของเราจะเป็น เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าเราจะได้ผู้ชนะมาครบแล้วนะครับ นี่เลย4ตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมจะให้เป็น Mutant ซอมบี้ปะทะกับ Skeleton นะคิดว่ายังไงคิดว่ายังไงสองตัวนี้มาสู้กันยังไง ไงดีนะ ยังไงเดี๋ยวปิดฝนก่อนปิดฝนก่อน ได้ผลแพ้ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้คือคนที่เหลือของเรานะก็จะเป็น4ตัวนี้ครับเป็นผู้ชนะของเรานะโอเค เดี๋ยวเราจะให้เป็น Mutant ซอมบี้นะฮะ Mutant ซอมบี้ พากับ Mutant ซอมบี้กับ Skeleton นะดูที่ใครจะชนะ2ตัวนะเหลือ2ตัวแล้วเรา ดูใครจะชนะ Skeleton จัดก่อนนะจะเดินหนีไปไหนฮะ ซอมบี้ฮะ ไงเอาเกม bug อีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊กหนึ่งทีนะ เอ๊ะใกล้ตัวมัน โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บโอ้โหยิงไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า เฮ้ยโอ้โหธนูปลิวไปนู่นแล้ว ยังไงครับโอ้มีกระโดดยิงด้วยอุ๊ดทืบโอ้โห ยังไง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 ครับโอ้โหยังไง ยังไงครับยังไง ยังไง ยังไงโอ้โหตีโอ้อย่างนี้ก็ skeleton ก็ได้เปรียบเลยดิ ผมมีการโอ้โหคำรามด้วย โอ้โหปะทูหน้าปะทะหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะชนะเหรอ skeleton จะชนะยังไงโอ้ไม่ต้องมองมาทางนี้มองมาทางโน้นโอ้โหมีเอามงด้วยหัวมงด้วย เฮ้ย มีมงด้วยนะ เฮ้ยโอ้โหธนูรัวใส่ยังไง ยิงครับเอ้ยล้มแล้วเอ้ยล้มมีล้มด้วย ปรับเป็น time set day ก่อนนะฮะเอา set day ปึ๊บ ยังไงครับ skeleton มีโอกาสชนะเหมือนกันนะดูครับโอ้มีปัดด้วย ยิงยิง ติดเอ้ยยิงโอ้โหมีโอกาสชนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห skeleton เราแบบไม่เบาเลยนะไม่เบาเลยไม่ธรรมดา ยังไงครับ เออ เออหือกระจุยกระจายเลยนะฮะโอเคเราได้เป็นซอมบี้เป็นผู้ชนะนะฮะ รอบนี้เป็นซอมบี้นะโอเคที่เหลือก็จะเป็นซอมบี้นะ โอเคล้มละโอเคเป็นซอมบี้ซอมบี้ผู้ชนะนะซอมบี้เหลือรอด ให้อยู่ฝั่งนี้นะซอมบี้ชนะเรียบร้อยเอาออกไป ต่อมาถ้าเป็น Mutant Skeleton นะปะทะกับ ได้เหรอเอาไปแล้วอย่างวะ ที่เอาปะทะมันอยู่งี้ใช่ไหม อยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้ปะทะกัน เรียบร้อยตัวนี้แพ้เอาเป็น Enderman ปะทะกับ Frostmourne นะโอเค Frostmourne ดูที่ใครจะชนะ ผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอเค Enderman มาแล้ว Frostmourne มาแล้วจังหวะนี้ให้ Frostmourne เปิดก่อนครับใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเอ้าแม่งกดผิดอีกแล้ว โอเคมาแล้ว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  อุ้ยแข็งโอ้โห Enderman แข็ง เฮ้ยโอ้โห Enderman เราโอ้โห สุดครับตัวนี้ สุดแล้วสุดจริงๆ Enderman เราโอ้โห โอ้โหดูโฉมหน้าผู้ชนะ นะครับยังเหลืออีกตัวหรือเปล่าผมใช้หมดหรือยังเอาจริงดิ Enderman ชนะ Enderman โอ้ยโอ้ยชนะได้ไงอ่ะ Enderman ชนะโอเคคราวนี้ก็จะเหลือเป็น Enderman กับซอมบี้ Enderman กับซอมบี้นะฮะเหลือ2ตัวแล้วเหลือ2ตัวแล้ว ตีให้ตายก่อนนะตีให้ตายก่อน ท่าตายโคตรเท่ บอกเลยเท่จัด มาแล้วครับจังหวะนี้ เอาเป็นว่า Enderman กับ ซอมบี้นะฮะดูใครจะเป็นคนที่เหลือรอดคนสุดท้ายสุดมาลุ้นกันดีกว่าครับ Enderman ต้องเปิดก่อนนะ Enderman ของเราโอเคครับยังไงครับยังไง Enderman เราคำราม เฮ้ยเฮ้ ย ไม่จริงนะ ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ลอยไปแล้วลอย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 ปิวเอาปิวเอาปิวปิวปิวอ้าวอ้าว เฮ้ย ฮะชมหน้าอันดับหนึ่งของเราฮะ โอ้โห ตัวอะไรนะ mutant ซอมบี้นะฮะ โอ้โห เฮ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ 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 ยังไงอ่ะ <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าไม่ทราบว่าคุณชนะยังไงฮะ What the hell เฮ้ย จริงดิถึกขนาดนี้เอ้ยถึกขนาดนี้เลยเหรอ ไหนไหนไหน เฮ้ย ซอมบี้วิ่งขนาดนี้เหรอ โอ้โห พยึกหน้าให้ด้วยนะ เออเงยหน้ายังไง โอ้ What the hell เฮ้ยแจ๋วดิอะโคตรเทพเลย โอเคเราได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลยนะครับ กด Subscribe นะ ไม่งั้นจะโดนพี่เบิ้มต่อยเอานะฮะ ถ้าไม่กด Subscribe นะ กดไลค์นะฮะ กดไลค์ด้วย ไลค์ด้วย งั้นจะเจอพี่โตนะฮะ เดี๋ยวเจอพี่โต ใครไม่กดไลค์มันเจอพี่โตนะฮะ <laughs>